สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาที่อำเภอเขาสวนกวางนะครับ จังหวัดขอนแก่นครับผมนิพนธ์ออโต้คาร์แล้วก็
ใช่แล้วบอก
พี่ธนยศนะครับ อันนี้เรา
ครับผมวันนี้ก็มาเรียบร้อยแล้วรอมาเลยครับนี่รออยู่ร้านเพื่อนนี่แหละ
นี่นะครับร้านตัดผมนะครับนี่เลยนะครับ
<laughs> รอ เอาจะถ่ายรูปหรือยัง
ถ่ายไปแล้วนะครับเดี๋ยว
อ๋อถ่ายแล้ว
ถ่ายส่งให้ไฟแนนซ์แล้วนะครับ วันนี้ก็
อืม วันนี้ลูกอ่า มามามาอ่าลูกค้าไปดูรถที่ร้านนะครับอ่าวันนี้ผมมามอบเสื้อให้กับคุณพ่อนะครับอ่านี่
ลูกค้านะครับ นะครับ นะครับก็เสื้อ
แล้วก็ปลาร้าเรานะครับไหนล่ะปลาร้า
ปลาร้า ปลาร้า
โอ้ มาลาไปนั่งเลย
อ้าวหนังแซ่บเลยเว้ย
เอา
ปลาร้าเอาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวก็ คุณพ่อไอ้เจ๊แค่ตั้งไหนได้ไปร้านเขาอยู่ทางพุ่น
ก็เบิ่งใน
อ่า
YouTube
ครับ
ก็
ติดตามใน YouTube
ครับว่าเพิ่น ไล่ใน YouTube
อ่าพ่ออย่าเข้ามาใกล้ๆจะได้ค่าครับผม
ก็เลยติดตามไปติดตามไปก็
ครับพ่อได้ถือไว้ ครับ
ลูกสาวอยากได้ก็เลย แชทไลน์หาเพิ่นเพิ่นก็ส่งรูปรถมาให้เบิ่งแล้วก็
ครับ
สนใจก็เลยไปดูรถก็เลยได้ตกลงว่าซื้อขายกัน
รถเพิ่น รถเพิ่นดีรถเพิ่นงามรถเพิ่นใหม่
ครับ
เว้าไปซื่อเนาะ
ครับไปเบิ้งวิวานเลยเส้นสัญญาอยู่พุ่นเนาะ
ครับไปเบิ่งอยู่
อ่า
โกสุมพิสัยเลยครับ
อ่าเดินทางไปจากนี่ก็บ่บ่บ่ไกลเนาะขอนแก่นก็ได้เนาะ
ร้อยห้าสิบกิโล
แต่ขอบขอบคุณนะที่ยังไงเรื่องหน่อยๆกับบ่บ่ไกลกันผมผมผมกับมาส่งให้ได้คือเก่า
ครับครับ
อ่าแม่นอยู่ไกลกับผมผมก็ไปส่งคือเก่า
ครับถ้าถ้ามีโอกาสข้างหน้าอาจจะไปเอาอีกก็เป็นไปได้
นะครับ <laughs> ได้ครับผมยินดีครับยินดีครับ
ขอบคุณนะครับ ยินดีด้วยมากเลยนะครับขอบคุณนะครับวันนี้
อ่า นี่ก็ดีแล้วล่ะครับอันนี้พี่เพิ่นเคยใส่โตโยต้านะครับแล้วก็มาใช้รีโวลูกสาว
ครับ ใส่มาสิบหกปีแล้วไม่มีปัญหาหยัง
สิบหกปี
ครับมันจะบ่ค่อยมีปัญหาอ่าจุกจิกก็ไม่ค่อยมี
ครับไม่มีปัญหาหยัง อืม
ก็คืออยู่กับคน
ทนอีหลี
แล้วก็มา
อยู่กับห้องน้ำแหละ
อ่า
มาเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะครับเป็น Toyota Revo นะครับคันนี้ก็
เออเป็นรีโว
สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเป็นรถมือเดียวป้ายแดง
อ่า
นะครับเจ้าของเดิม
รถแล่นหน่อยพอประมาณบอกกันนี่
วิ่งอยู่แค่ สี่หมื่น
เออสี่หมื่นกว่ากิโล
ห้าพันกิโลเองนะครับ สี่หมื่น กว่ากิโลนะครับคันนี้
อืมก็ถือว่าเอาไปใส่อีกโดนคันนี้แล่นหลายๆไปเลยครับคุณพ่อ
มันก็ได้แสนกว่า
แสนแปด
เขาก็ได้แสนกว่าโลโอ้แสดงกันว่าก็บ่ค่อยได้ขี่ไปไหน
ครับ สิบ สิบหกปีแสนแปด
ครับผม
จอดดู
นี่
แจ๋วนิ้ง
ป้ายแดงเลย
อ๋อแบบนี้ละนี่
มือ
อ๋อมือ
เออ
สอง
สอง
เบิ่งหัวหน้า
คือรถรถคันนั้นวิ่งวิ่งได้
ไปเต้นพุ่น
แปดพันกิโล
เติมเจ็ดร้อยไปกลับได้ยังเหลือ
แมนแมนเหลือเหลือประหยัดคันรถโตโยต้าก็ถือว่า
ประหยัด
นี่นะครับ
ประหยัดนะครับมันก็อยู่กับคนใส่งานน้ำนะครับถ้าแบบเหยียบกระโชกหกหักจังได้กับเปลือง
แบบนี้จังค่อยพอประหยัดแบบนี้
ไหนครับ
ครับ ข้างหลัง
รถไถอ่ะ
เพียงกินมือละพันครับ
อ้าวปีละพันเฮ้ยไถเงินไถทองเขาบ้านเนาะ แต่มันกับเปลืองนี้แล้วมันเป็นรถรถไถ
กินมือละพัน
มันเป็นเครื่องไงนะครับ
สมซื้อสมซื้อ
เป็นไงบ้างครับน้องชอบไหมรถ
มากอยู่จ้ะ
อ่ามันมักอยู่นะครับเพราะว่าเพิ่นก็ไปเบิ่งอยู่ที่ร้านเองเลยเออ คิ้วขอบประตูที่ติดให้ไหมได้เนี่ยเห็นบ่
เรียบร้อยนะครับ
คือว่าล่ะเนาะขันบ่ใส่คิ้วใส่ข้างกับบ่งามคือว่าเนาะ
บ่ได้จ้างกันส้นไทยเราบ่ให้มานำว่ะ
ครับ
เนาะบ่มีครับ
โอ้ยกับส้นไทย มันบ่มี
<laughs>
คนไทยก็ได้นั่นล่ะของแต่ง
เออได้ได้อันนี้น้องเขาว่าแบบนี้แหละยังไม่ได้คักแต่ต้องไม่รุ่นเนาะเอาใจไม่รุ่นนะครับ
นะครับ
คันคันผู้เฒ่าเอาคืนนี่สิย่างแบบสิไปเคาะตัวบัตรนี่เขาเปิดไทยลงให้ผู้เฒ่าขึ้นเลยบ่ต้องเหยียบแม่นฮะ
ก่อนอื่นเลย เดี๋ยว
พาผู้เฒ่าเพิ่นนั่น
ผมจะพาดูรถคันนี้นะครับ เป็น Toyota Revo นะครับ เรามาที่อำเภอเขาสวนกวางบ้านเนี้ยก็คือพ่อ
บ้านโนนสวรรค์
บ้านโนนสวรรค์ตำบล
ตำบลนางิ้วหมู่สาม
มือนีหน้างิ้วนะครับหมู่สามกับ Toyota Revo คันนี้สีขาวนะครับ คันนี้เป็นยังไงนะครับ คันนี้ก็หน้าเดิมท้ายเดิมรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ ถามว่ารถคันนี้มีเคลียร์สีบ้างไหม มีแค่จุดเล็กๆสองจุดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ smart cab cab เปิดได้ เลขไมล์ก็อยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน กิโลนะครับ อันนี้ไมล์แท้สามารถเช็คศูนย์โตโยต้าได้เลยนะครับ อันนี้นะครับเบาะนะครับทุกอย่างสภาพสวยคันนี้ บอกได้เลยว่าเก็บงานเก็บรายละเอียดให้ลูกค้าเรียบร้อยทำความสะอาดภายในพื้นด้านหลังใส่ให้นะครับ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้ รอไปเช็คอีกหนึ่งรอบนะครับ คือ คุณพี่ครับก็รอนะครับ น้ำมันเครื่องก็อีก หมื่น กิโลหรือ หก เดือน ส่วนน้ำมันเกียร์กับเฟืองท้ายให้ถึงเลข เจ็ดหมื่น กิโลไปสามารถเปลี่ยนที่ศูนย์โตโยต้าได้เลยนะครับ อันนี้เราก็สามารถทำเช็คเพื่อเบื้องต้นให้แล้วนะครับ กับ Toyota Revo คันนี้ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมแท้แน่นอน แล้วก็ถ้าแม็กไลเนอร์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นแม็กไลเนอร์เราใส่ใหม่ให้นะครับ ตัวนี้ตัวใหม่เลยนะครับ อันนี้ใหม่ ใหม่แกะกล่องนะครับ แต่ตัวนี้ เดี๋ยวจะอ่า มีไดร้อนนะครับ เป่าเข้ามาให้ได้ตัวนี้เพราะว่าลืมนะครับ อันนี้ถ้าอากาศร้อนๆคือแม็กไลเนอร์ตัวนี้ผมซื้อใส่ใหม่ให้ ตอนยกขึ้น มัดเชือก มันเลยดุงออกมาครับ อันนี้ใส่อันใหม่ให้นะครับ อันนี้คือของใหม่เลยนะครับแม็กไลเนอร์ตัวใหม่เลย อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ตัวใหม่เลย ใส่ใหม่ให้ ด้านท้ายนะครับ มันมีเคลียร์สีอยู่ตรงนี้นิดนึงเท่านั้น นิดนิดนึงนะครับ แล้วก็ตรงนี้นิดเดียวนะครับ นอกนั้นเดิม คันนี้นอกนั้นเดิมเลยนะครับ มันจะมีเคลียร์สีอยู่ตรงนี้นะครับ กับตรงนี้มุมด้านนี้เท่านั้น แล้วก็มุมด้านหน้านิดนึงนะครับด้านเจิมหน้า เท่านั้นนอกนั้นไม่มีเคลมคันนี้ แล้วก็ภาษีปีหกแปดต่อให้เรียบร้อยนะครับ ที่นี่เข้าไทยบ้านเพิ่นกับมาเบิงนะครับลูกค้าส่งหอดบ้านอีหลีเนี่ยผมบอกตัวหอดมาหาเพื่อนเพิ่นเลย จอดที่บ้านเพิ่นเลยแท้นี่บ้านครับวันนี้ แล้วก็นี่ก็ถึงจอดหน้าร้านเลยนะครับ หน้าบ้านหน้า คันนี้นะครับ สภาพแบบสวยๆเลยนะครับ ก็นี่เลยสภาพเดิมๆแท้นะครับ แล้วห้องเครื่องนะครับ ผมก็จะพามาดูนะครับคันนี้คันนี้เราก็ส่งมอบให้แบบว่าสวยๆจริงนะครับ ห้องเครื่องนะครับ ดูได้นะ ผมพามาดูนะครับตอนนี้ อ่านะครับ เดี๋ยว นี่นะครับ นี่ห้องเครื่องนะครับ วันนี้นะครับ
ก็เขานี่ยังก่อน
เรา
ค่าน้ำมัน
<laughs> นี่ก็นี่หนึ่งนะครับ <laughs> ก็นี่นะครับก็จะเป็นห้องเครื่องนะครับ ก็คือกระปุกน้ำยาหล่อเย็นนะครับ กับน้ำไอ้นี้นะครับทุกอย่างนะครับ
เดี๋ยวนี้อะไรขั้นห้ามเพิ่มยังว่ามันดีรถคันนี้มัน
แต่งเฉพาะท่อไอเสียนะครับ ห้องเครื่องอะไรต่างๆสภาพเดิมแท้
มันไม่ได้ติดหนี้แบบนี้
แบตเตอรี่ลูกใหม่นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้เป็นของใหม่อยู่นะครับ
งวดแล้ว
อันนี้ก็
ใช่ไปกลัวเอาแล้วมันบ้างมัน
สภาพคือใช้กันเดิมไปยาวๆกันเลยนะครับน็อตไม่ขยับนะครับน็อตทุกอย่างไม่ขยับเลย
เอามันไปไอ้คือน้ำบักจันไอ้เขาเฮ็ดเขาเฮ็ดให้มัน
นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็ถึงส่งมือมือลูกค้านะครับ สภาพสวยๆแบบนี้ใครอยากได้แบบนี้กดติดตามผมได้นิพนธ์ออโต้คาร์
แต่ว่าแต่ว่ามันก็ โดนนี่ถ้าพอเฮ็ดมามันเป็น
ชัดเจนกว่านี้ผมมีอีกแล้วจอดส่งถึงหน้าบ้าน
ถือว่าโดนเลยแหละ
ไม่ต้องมัดจำไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะครับ เดี๋ยวเราจัดไฟแนนซ์บริการถึงหน้าบ้านเลยนะครับสำหรับคันนี้ มา อ้าวนะครับ ก่อนจะจากกันนะครับ วันนี้อยากให้
ฝากไว้ร้านฝากร้านหน่อยไปถึงนี่แล้วเขาไปคือเอ่อคุณพ่อติดตามมาโดนไปครับ
ไอ้ ครับติดตามมาที่บ่ที่ห้าเดือนแล้วบ่ครับ
อ๋อสี่ห้าเดือน
ครับ
ครับที่ห้าเดือน
แล้วเป็น เอฟซีมาเบิ่งเบิ่งตลอดอยู่
แม่นเบิ่งตลอดกับลูกสาวเนี่ยเบิ่งคุยกันเรื่อยๆก็
ครับ แต่บอกง่ายๆครับผมเบิ่งหลายใจช่องคือกัน
แม่น
แต่ว่ามันอยู่อันนี้อยู่ใกล้เฮาแม่นบ่
แม่นอยู่ใกล้ แล้วก็
มีหม่องอยู่ใกล้แล้วเฮาสิคิดจะไปเบิ่งบ่
แล้วก็
ก็
บ่เคยคิดคือคือคือมัก
บ่ เอาตามใจเลยได้นี่ครับ
มักมักหม้องนี้ว่าเพิ่นรีวิวให้เบิ่งหมดทุกซอกทุกมุมแล้วก็เพิ่นขายรถเกรดเอ
ครับ
นะบ่บ่เป็นรถมั่ว
ครับ ครับ
แนวรถมุนรถเพเอามาซ่อมขายจั่งซี้ก็ก็บ่มักก็อยากได้ของดีๆมาใช้แม่นบ่ล่ะ
อ่าอ่า ครับอยากได้ของใหม่ๆ
ถ้าถ้าบ่ดีก็บ่อยากเอา
ครับ
ครับ
เรื่องไอ้บริษัทรถนี่โอ้ยหลาย
หลายพวดเนาะ
แอ้
แม่นอยู่ดอกคู่มือนี่ก็หลายคันเก่าๆถึกๆคือพี่น้องนั่นซื้อไปมันได้ซ่อมอีหลี
เออ ครับ
บ่เห็นบอกผมซื้อมาให้บางคนก็อยากได้หลักหมื่นสี่ห้าหมื่นมีบ่เสียบ่ซั่น
ได้สอบ แม่น ครับ
มีครับซ่อมครับแต่ว่าส่วนเฮาซ่อมให้ก็ต้องเป็นอีกราคาหนึ่งนี่บัดนี้
ครับ ครับ
แต่ว่าซื้อรถเก่าก็เมื่อยอีหลีล่ะ
คันคันคันสิซื้อรถอีหลีก็ซื้อรถ
จังสีใหม่ๆนี่อืม
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
นั่นแม่นครับแม่นแม่นแม่น
ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลยดีกว่า
อ่า
สิไปซื้อเอารถเก่าถ้าซื้อรถเก่าซื้อแล้วมันเสียดายอยากอยากเปลี่ยนใหม่เลยเสียเวลาเสีย
อ่าครับ ใช่ ใช่ครับ
เวลาครับถูกต้อง
นั่นคือเสียโอกาสไปอีก
อ่าเพิ่นก็เลยตัดสินใจปียี่สิบเอ็ดเลย
ครับ
อ่าปีห้าสี่
คันนี้เลยปียี่สิบเอ็ดเลยครับมีเลย
เออหกสี่เลย
ครับ
เออนี่แหละมันจังบ่เก่าไหมมันถือว่าลองเก่าลองใหม่เนาะ
สามปีกว่าสี่ปีแล้วตัวรถ
ใช่ครับอันนี้เป็นรถใหม่ๆอยู่ครับรถยังใหม่ๆเลยนะครับคันนี้ก็
หือ
อ่านเทียบปียี่สิบเขาก็ท่านออกไปออกรุ่นหลังกับ
อ่า
แม่น
อ่านะครับ
แมนอันนี้แหละตัวนี้แหละพอดีแล้วล่ะ
อยู่อยู่อยู่กับไม้มันที่คนใช้งานเองแนวหมู่นี้
ใช่
ใช่ครับอันนี้
นะครับนี่ก็ห่อล่างเกียร์ให้เรียบร้อยแล้ว
นี่ล่ะนี่คือเฒ่าเฒ่าแต่ว่าบ่ใครเฮ็ดออกงานบ่ใครเฮ็ดงานก็ยัง
ครับ
อืม
ยังใส่ได้บัดนี้เนาะ
แจ๋ว เออ
อืมครับ
ร้อยสิบกว่าปี
สิบ สิบหกปีแค่แสนแปด
ครับเออแสนแสนแปดนี่คือไม่ได้ครับพี่น้องบ่แม่นราคารถนะ
โมเมนต์ขายด้วยครับ <laughs> อย่ามาขายแสนแปดด้วย
เอา
เรื่องอะไรผม
ลาไปก่อนพี่น้องเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเขา
นะครับขอบคุณนะครับ
ครับครับ
สิได้ไปทั้ง
ครับสวัสดีครับ
จังหวัดอำเภอคงนะครับสวัสดีครับสวัสดีคร
นะครับจะไปอำเภอโค้งครับวันอาทิตย์นะคัรับขอบคุณนะครับ
บ จะได้ไปอำเภอคงต่อนะครับวันอาทิตย์นี่แหละ
นะครับวันนี้ก็ส่งถึงหน้าบ้านเรียบร้อยนะครับ ผมนิพนธ์ภาแล้วก็พี่วัฒนยศนะครับ ทีมงานหจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ สองพันสิบเก้า บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศไทยจัดส่งได้ทั่วไทยอยู่ไหนคุณก็ซื้อได้ สวัสดีครับ